Hello
ไฟมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
everybody แถวนี้มีคนสนใจหัด Need for Speed กันบ้างหรือเปล่าครับ
มันอันตีแต่พวกเรา
อันตีไหมพี่อันตีดิพี่
นี่ครับเวล 11เวล22เวล25
ติดที่อะไรอ่ะ ฟ้าไปกัน
จะเปิดรถให้ดูทุกคันนะครับ
ต้องออก
แต่ไม่ขี่ให้ดูนะครับ
ต้องออก
มันแหลกนะครับ
เราต้องเอาจริง
พีเดมันจะเกิดแล้วเนี่ย
ซูมเนี่ย
ซูมพีเดพร้อมกันเลยไหม
ซูมเนี่ย
ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกทีหนึ่ง
เอาไม่ใครซูมอ่ะเออไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้ยเหี้ยพีเด
ไม่ไหนบอกจะไม่ขี่ให้ดู
ต้องออกเบอร์เซอร์ไป
นี่ไงสัตว์ตัวเหี้ยเนี่ย
เดี๋ยวคอยดูรถนะครับ
เฮ้ยก็ไม่
บอกเบอร์เซอร์ก่อน
นี่ครับ
พร้อมแล้วจัดเลย
กดอันแรกเปล
ซูมมันอ่ะเอาดิ
ี่ยนรถ
ไอ้เหี้ย
แล้วก็ดูรถอัน ID ตัวละครอันนี้ มีรถแค่2คัน คันนี้
แล้วออกเบอร์เซอร์พีเดมออกเชื่อผมเนี่ยอยู่ในป้อมดีกว่า
กับคันนี้ก็แรงพอๆกันนะ
มันมาหามึงตัวนึงนะ
เฮ้ยมี
แรงพอๆกัน คันนี้ออกตัวดีคันนี้ก็ออกดีเหมือนกัน
พีเดมาโหด
แรงมากครับ
กันแล้วอ่ะ
ช่วยกันซูมเลย
มีอีกตัวนึง
พีเดก่อนเลยเนี่ย
อีก ID หนึ่งไม่ขายปอร์เช่
อย่างน้อยมันกำลัง
แทงมันต้องมีคนเก็บแทงด้วยเลย
ค่ะ แรงมาก
ยิงฟรี
แข็งแม่ง
เปลี่ยนคนขับ
แข็งมาก
หมดแล้วเลยตอนเนี้ย
ปอมึงยืนอ่ะนั่นไง
ลองดูอันนี้มั่ง
มาเลย
อันนี้ก็
ไป
รถไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
โอ้ยเหี้ยแข็งอยู่นี่ว่ะ
ลองเทสทีละคันเลยครับ
เอาคุณเอ้ย
กูกลับไปเอาเลือดกัน
กูรู้แหละทำไงถึงจะล้มพีเดได้
นี่ครับ
เออ
โอเคเดี๋ยวออกมังกี้เสร็จเดี๋ยวออกเสกให้ช่วยด้วย
ออกเสกมา
โอ้โหพี่เดยังเกิดอ่ะ พี่มีคนหาพี่อ่ะ ไอ้ยี่นี่ออกนูน
โอ้แม่ง ห้องเดย์ก็เสร็จ
กูเสียสละตูมแม่งเลย เอา
เรียมาไอ้เหี้ย
วิ่งถึง 300 แทบทุกคันนะครับ
ซูมพีเดดีกว่า
ยกเว้นคันนี้
มีหลังแข็งนะ
สามารถซ่อมได้เลย มีตังค์พร้อมให้แล้วนะครับ
ตูมมาโลน่าดีกว่า
แต่ว่าแคสไม่มีนะครับ
เฮ้ยไปหลอยป้อมกับกูใคร
ใครก็ได้ไปหน่อยป้อมมันตัวเลย
ดูนะครับ ให้ดูรถในโกดังก่อน
วางไปกันไว้
มี 2 คัน
เราแรกเซิร์ฟอะ
รหัสคันนี้มี2 คันนะครับ
เดี๋ยวรอมันมาเอาป้อมเราก่อน
เราออกมังกี้เสร็จออกเบอร์เสิร์ฟมันยิงมันดีกว่า
ก็คุ้มนะครับ รถ
เราอยู่ตรงนี้ดีกว่าพี่เยี่ยมไม่ปลอดนำทางเลยปอ
ให้กูตายเลย
คันนี้ก็มีนะครับ
เกมมันจะแพ้เอาไอ้เหี้ย
เออเฮียแม่งพีเดแม่งเกิดอะดิเฮ้ยมันมาแล้ว
ตัวอะไรไปอ่ะ
แข็งมาแข็งมาไปดิปอโผล่ไปดิโห
เอาเดี๋ยวแป๊บมันยังนี่อยู่ มันยังไปกันไม่หมด
โผล่ไปเลย ช่วยกันยิงป้อมไปเลยตาย กากไอ้เหี้ย มาแล้วพีเด
แรงทุกคัน
หลบเลยพวกเรา
หนีดิพวกเรา
ยังมีอีกนะครับ
ไปคนละทาง
ตัวใครตัวมันไอ้เชี่ยพีเดมาโหวิ่งอย่างไวอ่ะ
นี่แหละคันนี้แหละ ไอดอลเลย
โห มึงดูมันออกดาวดิ แข็งแม่งโง่มันออกรองเท้าอะไรวะรองเท้าฟ้า
อย่าทำผมเลยพี่
ปล่อยป้อมไปเลยมาแกเยอะ
รู้สึกว่าคันนี้ไม่แรงนะครับ
ไม่ออกวินวอล์กกันวะ
พี่บอกให้ออกมังกี้ไม่เหรอปอยยิงป้อมไป
ไป
เฮ้ยในป่าในป่าเดี๋ยวออกมังกี้ก่อน
เดี๋ยวกูไปยิงแม่งก็ได้วะป้อมมันอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังพี่อะ
นะครับมันก็ใช้ได้แค่ราคา300 บาทเท่านั้น
ปลาใส่หน้าเลย
แค่หนึ่งก็ต้องออกรูมากันแล้วอ่ะอยู่
มันรู้แล้วไง
รวยแล้วพี่ดิวรับคอไป
นี่คืออีกคันหนึ่งของมันนะครับ
โน่ย
ลองมาเล่นกัน
แข็งไรเก็บตี
คุ้มมาก
ตีแล้วอีกทีนึง
ด้า
โอ้โห
เฮ้ยเหี้ยกูตายเลย
เอ๊ะรู้ตัวจากสภาพแล้ว
เรารอตูมไอ้ที่นี่คนเดียวเลยมา
ตูมแล้วตูมไปลงแล้วนะ
ตูมดิ
ตัวนึงอ่ะตูมก็สามตัวยังอ่ะกี่คนอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่ง
แค่คันนี้คันเดียวก็คุ้มนะครับ คันนี้รถเติมนะครับ
ไอ้เหี้ยนี่มา
ไม่จำไม่ได้นะครับว่าเติมกี่บาทลืมแล้ว งั้น เจอกันคลิปหน้ากับรายการ Space EA นะครับ